ค่ะกลับเข้ามาในช่วงที่สองของรายการนะคะ
ครับ
อย่างที่บอกเป็นช่วงที่เราเปิดสายหน้าไมค์นะคะ
ครับผม
เป็นช่วงที่รับปรึกษาปัญหาต่างๆ โดยเฉพาะเรื่องกฎหมายนะคะ
ครับ
เรื่องร้องเรียน
ครับ
นะสามารถที่จะโทรเข้ามาได้นะคะ ไม่สบายใจอะไรปรับทุกข์กันก็โทรเข้ามาในคลายทุกข์ประชาชนเนี่ยแหละนะคะ
รายการเราคลายทุกข์
อ่ะก่อน คลายทุกข์จริงๆนะคะเพราะฉะนั้น
เอาเอาทุกข์มาทิ้งไว้ที่เรา
เอาใช่ไหมแล้วเราจะแบกกันเอง
<laughs> แล้วเราก็จะแบ่งกันดี
นะคะอาจารย์อาสายแรกเข้ามานะคะเป็นความทุกข์ของคุณสมานนะคะจากศรีสะเกษค่ะเชิญค่ะ
<laughs> ได้ครับ ครับ สวัสดีครับคุณสมานครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ครับ
ครับ
ค่ะ เชิญค่ะ
ก็ ก็อยากถามเรื่อง ผมอยู่ศรีสะเกษแต่ว่ามาเกตยางอยู่ที่ยมพรรู้จักผู้หญิงคนหนึ่งได้แต่งงานกันนะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
พออยู่กันได้ประมาณสิบปี
ผม ครับ
เมียจะหย่าเราไม่หย่าให้
ครับ
ค่ะ
พออยู่อีกสักสี่ปีให้หลังเขาฟ้องหย่า
ครับ
คือเขาฟ้องหย่าเราไม่อยากหย่าเราอยากอยู่กับลูกกับเมีย
ครับ
ครับเขาฟ้องหย่าเขาฟ้องสถานพินิจเยาวชนและครอบครัวครับ
อืม
ครับผม
แล้วก็เขา ยื่นคำร้องไปว่าเราไม่เลี้ยงดูลูก
ครับ
แล้วก็
ค่ะ
ทะเลาะทะเลาะกัน
ค่ะ
แบบแบบชาวบ้านเขาเขาเขายื่นคำร้องไป
ครับ
ก็เล่นการพนันแล้วก็สถานพินิจเรียกตัวเราไป
ครับ
ไป ไปสอบปากคำก็เราให้ปากคำไป พอไปขึ้นศาล
ครับ
ศาลเรียกไปประมาณสี่ห้าครั้ง
ครับ
ก็สรุปแล้วเขาจะหย่าให้ได้เราไม่หย่าให้
ครับ
ค่ะ
ศาลเลยบอกว่า ถ้าคนไม่ต้องการจะอยู่ก็สมควรจะหย่าให้
ครับ
อืม ค่ะ
เราก็ ไม่อยากหย่าให้แต่เราก็ปฏิเสธไปได้ก็
ครับ
ขอเขาขอขอเป็นเงินน่ะ
ครับ
ห้าห้าแสนเขาก็ ไม่อยากจะให้พอสรุปไปทนายของเขาก็บอกว่าให้เขาไปเถอะทีหลังก็วันที่สิบเก้าเนี่ยจะถึงแล้ว
ครับ ครับ
สิบเก้ามกราเนี่ยครับจะขึ้นศาลอีกรอบนึงคือครั้งสุดท้าย
ครับ
ถ้าว่าเราอ่ะไม่อยากจะหย่าหย่าได้ไหมครับ
คืออย่างนี้ฮะ คุณสมาน
ครับผม
สิ่งที่คุณสมานเล่ามาเนี่ย ผมไม่ได้ทราบเนื้อหาใน คำฟ้องของฝ่ายหญิง ทีนี้ที่เขาบอกว่าคุณสมานน่ะไม่เลี้ยงดูลูกอ่ะ
ก็ ครับผม
ลูกอ่ะตอนที่ คุณแยกกันน่ะลูกอยู่กับใครครับ
ตอนที่ว่าเขาฟ้องเราเนี่ยก็ยังอยู่ด้วยกันครับ
ครับ อ่ายังอยู่ด้วยกันนะฮะ
ยังไม่ได้หย่ากันทีครับ
อ่าครับผมทีนี้ ตอนที่อยู่ด้วยกันอ่ะคุณดูแลลูกไหมครับ
ก็จะว่ามัน ดูแลก็ดูแลครับเพราะว่าสวนยางที่ว่าผมสร้างมาเขาไม่เคยสร้างมาครับ
ครับ
ผมสร้างมาเพราะว่ายางกรีดได้มาห้าปีแล้วครับ
ได้ครับไม่เป็นไร
เขา
เพียงแต่ผมผมถามนิดนึง แล้วก็ตอนที่ลูกอ่ะอายุเท่าไหร่ฮะ
ตอนนี้ลูกอายุสิบสามครับ ก็ผมยังอยู่ผมยังอยู่บ้านภรรยาอยู่ครับ
รับ โอเคทีนี้ วันๆเนี่ยคุณดูแลลูกยังไงครับ
ก็ ผมอยู่บ้านหลังบ้านเดียวกันครับแต่ไม่ได้ดูแลครับแต่ว่าอยู่บ้านหลังเดียวกันพอเพราะว่าผมตื่นขึ้นมา
ครับ โอเค
ลูกก็ไปโรงเรียนแล้วครับ
โอเคก็คือไม่ได้ไปส่งไปโรงเรียนถูกไหมครับ
ส่งครับเมื่อเมื่อสักสองสามปีที่แล้วก็ก็ส่งครับ
อ่าไม่เป็นไรไม่ไม่เป็นไรแล้วก็ตอนที่ขึ้นศาลเนี่ยคุณมีทนายความไหมครับ
มีครับผม
อ่าและทนายความก็ต่อสู้ว่าอะไรฮะของคุณครับ
เขายื่นคำร้องไปเขาเขียนคำร้องไปก็ ต่างฝ่ายต่างยังไม่ได้สืบพยานนะครับ
ครับผมตอนนี้คืออยู่ในขั้นไกล่เกลี่ยถูกไหมครับ
ไก่เกลี่ยพ้นมาแล้วครับ
เข้าใจแต่ว่าวันที่สิบเก้าเนี่ยก็คือนัดจ่ายตังค์ถูกไหมครับ
ฝ่าย ครับผม
อ่าถ้านัดจ่ายตังค์นะครับแล้วคุณก็เรียกร้องตามที่คุณต้องการ
ครับผมแต่
นะครับ มันยังไงก็คือต้องทำตามที่ตกลงกันอ่ะคุณสมาน
แต่ ครับผม
ครับผม ทีนี้ที่ที่ไม่หย่าเพราะอะไรฮะเหตุผลฮะ
ก็ ก็เหตุผลคือว่าเรายังรักรักลูกรักเมียเราอยู่ครับเสียดายสวนยางที่สร้างด้วยกันมาครับเพราะว่าเขา
อ๋อเข้าใจ ก็แสดงว่าถ้าคุณได้ห้าแสนแล้วคุณจะต้องออกจากบ้านเขาพร้อมทั้งสวนยางด้วยถูกไหมครับ
เขา ครับผม
อ๋อ
ก็คือว่าเราอะ
ครับผม
กลัวลูกจะไม่มีที่อยู่เพราะว่าที่ของพ่อเขาเองหมายถึงมรดกของ ของของพ่อตาเขาแบ่งให้ลูกลูกเขาสิบสองไร่อะเขาขายให้
ครับ
ขายไปหมดแล้วครับ
ครับ
คือว่าเขาติดการพนันครับเขาก็อ้างว่าเราติดการพนันเหมือนกันที่เขายื่นคำร้องไปเราก็อ้างเขาเหมือนกัน
อ๋อ ครับทีนี้
เขาใช้
ก็คือคืออย่างที่ผมฟังคุณสมานไงเราไม่ทราบว่าฝ่ายฝ่ายชายหรือฝ่ายหญิงอะที่ติดการพนันเพราะว่าคุณสมานก็มีทนายความอยู่มันจะต้องต่อสู้ในอันนั้น
ครับผม ก็ ก็ฝ่ายผู้หญิงอ่ะเขาติดการพนันเขา
ครับไม่เป็นไรครับ
ที่ที่เขายื่นร้องเราไปเขาว่าเราไม่เลี้ยงดูติดการพนันแล้วก็ทำร้ายร่างกายเขา
อ่า ครับ โอเคไม่เป็นไรครับทีนี้การทำร้ายร่างกายเนี่ยทนายคุณก็ต้องนำเสริมให้ได้ว่า
ครับผม
ถ้าทำร้ายร่างกายแล้วมีบาดแผลไหมได้ไปแจ้งความไหมนะครับมันเป็นรายละเอียดทีนี้อย่างที่ผมก็ต้องพูดตามที่ ผู้พิพากษาคุยกับคุณสมานน่ะ
ครับผม
ถ้าในกรณีที่เขาไม่อยากจะอยู่กับเราและสิ่งที่คุณสมานเรียกร้องแล้วเขาให้นะครับ
ครับผม ครับผม
ผมก็ถือว่า ระหว่างคุณสมานกับภรรยาเนี่ยก็มีบุญกันแค่นี้เองนะครับ
ครับผม
แต่เรื่องลูกเนี่ยคุณสมานเชื่อผมว่าเด็กอะยังไงก็ต้องคิดถึงคุณสมานอยู่ตลอดเวลา แต่ถึงจะหย่าร้างกันคุณสมานก็ยังมีสิทธิ์ไปเยี่ยมลูกได้นะครับให้ลงบันทึกไว้แค่นั้นเอง
ครับ สมมติว่าเราได้รับตังค์แล้วหลังจากวันที่สิบเก้าเราออกจากบ้านเขาไปแล้วเรามาอยู่บ้านเราเข้ามาอยู่เราไม่ออกจากบ้านเขาได้ไหม
นะครับ ครับ อ๋อไม่ได้ครับก็ถือว่าสิ้นสุดแล้วเดี๋ยวเขาจะฟ้องเรื่องบุกรุกอีกมันไม่ดี
อ๋อ
นะครับแต่ว่าคุณสมานก็อาจจะไปเช่าอยู่แถวๆนั้นก็ได้
ครับผม
นะครับแต่ในในกรณีที่คุณรับเงินแล้วแล้วก็ให้บันทึกใน พิจารณาคดีว่า เราสามารถมีสิทธิ์มาเยี่ยมลูกได้ไงเป็นครั้งคราวนะฮะ
อ๋อ ครับ
ในเวลาอันเหมาะสมไม่ใช่ว่าค่ำคืนนะตีหนึ่งตีสองมันก็ไม่มีเหตุอันควรอ่ะ
ครับผม
นะครับเป็นเวลาปกติ นะครับ
นะ
แล้วสมมุติว่าสิ่งที่เขาฟ้องเรามาเขาอยากจะเขาเขาเขายื่นคำร้องไปอ่ะ
ครับ ครับ ครับ
เขาจะรู้ เจ้าหน้าที่จะรู้ได้ไงว่าจริงไม่จริงครับ
อ๋อไอ้นี่มันยังไม่ได้นำเสิร์ฟไงฮะที่คุณสมานพูดเพียงแต่ว่าพอตกลงกันเนี่ยนะฮะ
อ๋อเรา
เท่าที่ผมฟังจากคุณสมานแล้วในเมื่อเขาไม่อยากอยู่แล้วก็คุณสมานเรียกร้องไปห้าแสนแล้วเขาเขายอมอ่ะผมก็ถือว่าสิ้นสุดนะดีกว่าอย่าอย่าไปค้าความเลยคุณสมานเชื่อผมฮะ
อ๋อครับ ครับผม
ความรักคือเรารักลูกอย่างเดียวก็พอ
ครับผม
นะครับดีกว่า
นะน่าจะเป็นทางออกที่ดีแล้วนะคะ
ดีที่สุดครับ
ที่อาจารย์แนะนำให้นะคะ คุณสมาน
นะครับ
ครับผมอ่ะ
อย่าไปสร้างปัญหาให้กับเด็กไง
นะคะ ค่ะ
เพราะพอคุณสมานกับยังอยู่ด้วยกันแล้วมีเรื่องปากเสียงกัน
ผม ครับ
คนที่หนักใจและคนที่จะมีปัญหาก็คือลูกนะ
อ๋อครับผม
นะครับคุณสมานมีกี่คนครับลูก
นะ
คนเดียวครับ
อ่านั่นละอย่าไปสร้างปัญหาผู้ชายผู้หญิงครับ
ก็ ผู้หญิงครับก
อ่ายิ่งผู้
็
อ๋อค่ะยิ่งหญิงด้วย
หญิงนะอย่าเลยอย่าไปสร้างปัญหานะครับ
ทนายก็บอกว่าอยู่ที่จะชนะหรือไม่ชนะอยู่ที่เด็กเขาว่าเขาบอกมาครับ
นะคะ
คือคืออย่างนี้คุณคุณสมาน
เอา
ครับผม
ผมจะไม่ละเมิด สิทธิ์ของทนายความของคุณสมานแต่สิ่งที่ผมกำลัง
ครับผม
ให้คำปรึกษาคุณสมานเนี่ย เด็กเนี่ย เป็นได้นะฮะ เส้นบางที่สุดนะครับ
ครับ ครับผม
ถ้าพ่อแม่เนี่ยทะเลาะกันนะครับ
ครับผม
เด็กมันไม่มีความสุข
ครับผม
ผมคิดว่าเลิกกันด้วยดีแต่คุณสมานบอกทนายความของคุณว่าให้ลง ให้ให้ศาลบันทึกนิดนึง ว่าถึงคุณจะหย่าร้างกับผู้หญิงคนนี้แล้วแต่เรื่องลูกในสูติบัตรยังมีชื่อคุณสมานอยู่คุณสมานสามารถมาพบลูกได้ผมว่าดีกว่า นะครับ
ผม
และก็การขึ้นศาลไม่มีคำว่าชนะไม่มีคำว่าแพ้นะ
ครับผม
ในกรณีผมว่าความผมก็ไม่เคยบอกว่าจะชนะหรือว่าจะแพ้
ครับผม
มันอยู่ที่ข้อจริงไม่ใช่ข้อเท็จจริงนะข้อเท็จจริงมีทั้งเรื่องโกหกแล้วก็เรื่องจริง แต่เวลานำเสิร์ฟกับศาลน่ะต้องใช้ความจริงทั้งหมดคุณสมานครับผม
ครับผม ครับผม
นะคะโอเคนะ
แล้วสมมุติว่า
ครับ
สมมุติว่าลูกเราเป็นชื่อเราไอ้ลูกเราเป็นใช้นามสกุลเรา
ครับ
ว่าเขาหย่ากับเราไปแล้ว
ครับ
ลูกมีสิทธิ์เปลี่ยนนามสกุลได้ไหม
ก็แล้วแต่แล้วแต่แม่เขาไงฮะแต่ผมคิดว่าก็อยู่ที่เด็กนะครับ
อ๋อ
นะ
แล้วเด็กมันยัง
ถึงเขาจะเปลี่ยนนามสกุลแต่ในใบสูติบัตรก็คุณพ่อก็คือสมานน่ะ
เปลี่ยนคุณพ่อไม่ได้หรอก
สมานนามสกุลลายเปลี่ยนไม่ได้
นะคุณสมานไม่ต้องกังวลนะคะ
เอออย่าไปกังวล
สสสมมติเด็กเนี่ยเป็นนามสกุลเราถ้าเกิดว่าเขาหย่าไปแล้วเขาจะจะเปลี่ยนแบบเนี้ย
ครับ
ค่ะ
เปลี่ยนได้ใช่ไหม
ได้ก็ไม่เป็นไร คุณสมาน
นะ
เราค้านได้ไหม
ไม่ได้ฮะคือ
อ๋อ
สูติบัตรก็ยังเป็นชื่อคุณไงกับนามสกุลของคุณ
นะไม่มีผลคุณสมานเดี๋ยว
อ๋อ
มันไม่มี
แล้ว
เขาโตเออไม่มีผลหรอกค่ะจะใช้นามสกุลอะไรอ่ะ
ผล ถ้าเด็กเนี่ยรักคุณนะ นะครับเชื่อผม
ครับ
อย่าไปสร้างปัญหาให้กับเด็กมันไม่
นะ
เอาครับผม
ได้สำคัญตรงนามสกุลของคุณหรือนามสกุลของผู้หญิง นะครับ
ครับผม
คุณสมานคิดอย่างเดียว ลูกของคุณสมานต้องมีอนาคตที่ดีถึงจะเป็นนามสกุลอะไรก็ช่าง
ครับผม ครับผม
อ่าคุณสมานผมยกตัวอย่างอย่างลูกผมนะ
ครับผม
ชื่อนายประกรณ์อัศวเสมาชัย ตอนหลังเขาไปเปลี่ยนเป็นชื่อนายธนากรสันวราพิภู
อืม
ผมยังไม่ว่าเลย
ค่ะ
ครับผม
เป็นสิทธิ์ของเขา
ครับผม
ลูกก็คือลูกกลับมาก็เรียกผมพ่ออยู่ดีอะ
ครับผม
นะฮะ
นะคะโอเคนะ
ผมก็ไม่ถามสาเหตุนะ ว่าทำไมลูกไปเปลี่ยนชื่อแล้วเปลี่ยนนามสกุลผมไม่ทราบสาผมไม่ไม่ถามสาเหตุ
ค่ะ นะคุณคุณสมานอย่างนี้เดี๋ยวหลังไมค์ละกันนะมีสายอื่นรออยู่นะแบ่ง
นะครับ
ครับผมครับ
กันนะแบ่งความทุกข์กันนะคะ
ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะนะต้องขอประทานโทษสายคุณสมบัตินะคะจากสุรินทร์ด้วยค่ะคุณสมบัติคะเชิญค่ะ
ขอบคุณครับ คุณสมบัติครับ
คุณสมบัติคะ
ครับ
ค่ะเชิญ
ครับ
อยากถาม
ค่ะ
เรียนเชิญครับ
อาจารย์
ครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
ครับผม
ค่ะ
อยากถามอาจารย์ว่าไอ้เรื่องของสมาชิกอบตนะฮะ
ครับ
คือพอดี พูดกันตามตรงว่าเขามีชู้แล้วก็หนีตามชู้ออกจาก
ครับ
พื้นที่ไปแล้วประมาณสี่ห้าเดือนนะครับผม
ครับ
แล้วทีนี้ชาวบ้านเขาได้ล่ารายชื่อแล้วก็ส่งให้ท่านนายอำเภอไปครั้งหนึ่งแล้วครับ
ครับผม
พอดีได้รับคำตอบจากไอ้ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนะฮะ
ครับ
บอกว่าเราเราทำไม่ได้มันไม่เข้าข่ายครับผม
ครับผม
ไม่มีความผิดคือที่ชาวบ้านเขาอยาก
ครับ
อยากอยากได้ก็คืออยากให้งดเงินเดือนนะฮะแล้วก็ให้ออกจากตำแหน่งถึงจะไม่มีการเลือกตั้งก็ช่างนะฮะ
ครับ
แล้วผมอยากทราบว่าเราจะสามารถทำอย่างไรได้หรือเปล่าฮะ จะให้อบตคนนี้ไม่ได้รับเงินเดือนนะครับผม
ทีนี้ คืออย่างนี้ฮะ
คือให้ออกจากตำแหน่งไปเลยนะ
ครับ ผมต้องถามคุณสมบัติก่อน
ครับผม
เอ่อสทหรืออบตคนเนี้ยเขาทำผิดอะไรครับ
คือเขาไม่ได้ดูแลในพื้นที่แล้วนะครับผม
อ่า อันนี้นะฮะคุณสมบัติฟังผมนะ การที่เขาได้รับคัดเลือกจากชาวบ้าน
ครับผม ฮะ
แล้วไม่มาดูแลพื้นที่ ไม่ลงพื้นที่
ครับ ครับผม
เขาก็จะมีแค่ สี่ปีถูกไหมครับในตำแหน่ง
ครับผม
นะฮะ พอเลือกตั้งใหม่ เขาก็จะไม่มีสิทธิ์ที่ได้รับการเลือกตั้งจากพวกคุณเพราะพวกคุณไม่ให้คะแนนเสียงเขา
ครับ
แต่ในกรณีเขาไม่ได้ทุจริตนะครับเขาไม่ลงพื้นที่ มันก็ไม่ได้ปรากฏว่าเขาผิดอะไรไงฮะคุณสมบัติครับผม
ครับ
อืม ค่ะคุณสมบัติ
เข้าใจนะคุณสมบัติ
ครับผมครับ
ครับผมก็พูดแบบกลางๆผมถึงถามคุณสมบัติว่า
ฮะฮะ
สมาชิกอบตคนเนี้ย ทุจริตอะไร อย่างเช่นเขาบอกว่าทำถนน แต่เงินที่ทำถนนเนี่ยนะครับยักยอกไปทำให้เต็มทำให้เกิดความเสียหายแก่รัฐ
ครับ ครับ
นะฮะต้องพิสูจน์ให้ได้ นะครับแต่นี่คุณสมานบอกว่าไอ้คุณสมบัติไม่ใช่คุณสมานคุณสมบัติบอกว่า
คุณสมบัติค่ะ
สมาชิกอบตคนเนี้ยไม่ลงพื้นที่อ่าไม่เป็นไรเพราะว่าเขาอยู่ได้อีกสี่ปี กรรมข้างหน้าเขาคือเขาจะไม่ได้รับการเลือกตั้งอีกต่อไป
อ๋อครับครับครับ
ครับผม
คือคือนี่แหละฮะผมผมก็ต่อไปชาวบ้านเขาไม่ได้เพราะเขาเขาถามว่า เขาเขาก็ย้ายออกจากหมู่บ้านเราไปแล้วทำไมเขาถึงมีสิทธิ์เป็นอบตอยู่เหมือนเดิมนะฮะ
คือไอ้
ครับมันก็อยู่
คุณสมบัติครับ การย้ายที่อยู่เนี่ยมันเป็นมันไม่ใช่เป็นการทุจริตนะครับ
ครับ อ๋อครับ
เอาง่ายๆอย่างเช่นสส ในกรุงเทพมหานคร ทำไมบ้านบ้านเกิดเขาอยู่ต่างจังหวัด
ครับ โอเคครับ
ถูกไหมครับนะคุณสมบัติเชื่อผมอย่าง
ครับ
เราจำชื่อสมาชิกอบตของคุณสมบัติให้ดี พอสมัยหน้าเขาตก เราเสียงดังกว่า แต่ตอนนี้เขาไม่ลงพื้นที่ก็เรื่องของเขา เราก็ดูว่าที่เขาไม่ลงพื้นที่ แล้วพื้นที่อะเราต้องการอะไรความช่วยเหลือเราก็ทำเรื่องไปที่นายกองค์การบริหารส่วนตำบลที่คุณสมบัติอยู่นะครับ
ครับ
ก็ได้นะครับ
อ๋อครับผม
นะครับ
ครับผมครับ
หรือตอนนี้คุณสมบัตินะฮะ ก็ช่วยชาวบ้านนะฮะทำอะไรก็ได้เพื่อสร้างคะแนนเสียง
ครับ
พอสมัยหน้าคุณสมบัติลงแข่งกับเขาเลย ไม่ต้องใช้ป้ายเยอะด้วย ผมว่าคุณสมบัติก็มาเพราะชาวบ้านเขาเทคะแนนเสียงให้อยู่แล้ว
ครับผมครับ
นะครับครับ
นะคะโอเคไหม
ครับคงไม่มีวาสนาครับผม
ไม่เป็นไรครับ
ครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
นะคะอาจารย์เดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่นะคะอาจารย์ช่วงหน้ายังเป็นอีกหนึ่งช่วงที่เราเปิดสายหน้าไมค์เนี่ยแหละ
ได้ครับ ได้ครับ ได้ครับ
นะโทรเข้ามาปรึกษากันในเรื่องของกฎหมายหรือว่าร้องทุกข์นะบางคนนี่มีทุกข์เราก็เห็นใจนะแต่ว่าเราก็เห็นใจสายอื่น
ครับ ทั้งสองท่านอะทั้งสมานทั้งสมบัติแต่ว่าสิ่งที่ผมแนะนำคือเราเป็นกลางนะ
นะคะ ค่ะอาจารย์
น้องพิมพ์ก็ดีผมก็ดีเราเป็นกลาง
ค่ะ
เราต้องให้ความเป็นธรรม
ค่ะ
นะฮะ
ทั้งสองฝ่ายด้วยนะคะพักกันสักครู่ค่ะ
ทั้งสองฝ่าย ครับ